สวัสดีครับวันนี้จะมาถือความรู้จักกับเหตุการณ์ ในประวัติศาสตร์หนึ่งคือการปฏิวัติฝรั่งเศส การปฏิวัติฝรั่งเศส เริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤษภาคม หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เมื่อกองกำลังประชาชนร่วมกันล้มล้างระบอบเก่าเพื่อสถาปนาระบอบใหม่นำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญเป็นระยะเวลาชั่วคราวและแล้วสถาบันกษัตริย์ก็ถูกล้มล้างโดยสมบูรณ์นเดือนกันยายนคศหนึ่งเจ็ดเก้าสองราชอาณาจักรฝรั่งเศสแปรสภาพเป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศส ที่หนึ่งตามด้วยการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกในเดือนมกราคมคศหนึ่งเจ็ดเก้าสาม และความวุ่นวายทางการเมืองที่ยาวนานหลายปีความวุ่นวายเหล่านี้สิ้นสุดลงเมื่อนายพลโปเลียนได้ก่อรัฐประหาร สิบแปด บรูแม่ และตั้งตนเองเป็นกงสุลเอกเมื่อพฤศจิกายน คศหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า หลักการหลายประการในปัจจุบันได้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเสรีนิยมสมัยใหม่ ในช่วงระหว่างปีคศหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์และคศ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ประชาชนชาวฝรั่งเศสได้ขยายตัวจาก สิบแปด ล้านคนเป็น ยี่สิบหก ล้านคนนำไปสู่คนว่างงานจำนวนมากพร้อมกับการเพิ่มขึ้นราคาสินค้าอย่างรวดเร็วซึ่งเกิดมาจากการเก็บเกี่ยวที่แย่มาหลายปีความทุกข์ยากทางสังคมได้กว้างขวางอย่างมาก ซึ่งนำไปสู่การเรียกประชุมสภาฐานันดรในเดือนพฤษภาคมคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ครั้งแรก นับตั้งแต่ปีคศหนึ่งหกหนึ่งสี่ ในเดือนมิถุนายนสภาฐานันดรถูกแปรสภาพเป็นสมัชชาแห่งชาติซึ่งทำการขจัดจารีต และระบบที่มีอยู่เดิม ด้วยมาตรการที่รุนแรงไม่ว่าการยกเลิกระบอบศักดินาถวามิภักดิ์การยกเลิกสิทธิพิเศษของนักบวโชการยึดศาสนสถานคาทอลิกเป็นของรัฐการบังคับให้นักบวชคือผู้ที่รับเงินเดือนจากรัฐ การให้สิทธิเลือกตั้งแก่ผู้ชายฝรั่งเศสทั่วหน้าเป็นต้นประเทศมหาอำนาจอย่างเช่นออสเตรีย บริเตนใหญ่และปรัสเซียมองว่าการปฏิวัติในฝรั่งเศส เป็นภัยคุกคามต่อราชบัลลังก์ของตนเอง จึงรวมหัวกันกดดันคณะปฏิวัติฝรั่งเศส ให้ทำการปล่อยตัวพระเจ้าหลุยแต่ก็ไม่เป็นผลคณะปฏิวัติฝรั่งเศส ประหารพระเจ้าหลุยก่อตั้งสาธารณรัฐที่หนึ่ง และประกาศสงครามกับต่างประเทศในช่วงต้นของการปฏิวัติอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการรวมอยู่ในองค์กรเดียวที่ชื่อว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มชีรงแดงอย่างไรก็ตามกลุ่มชีรงแดงดำเนินนโยบายหลายประการซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนท้ายที่สุด กลุ่มชีรงแดงก็ไม่เหลือพันธมิตรกองกำลังประชาชนร่วมกับนักการเมืองกลุ่มลามงตาน จึงร่วมมือกันโค่นล้มกลุ่มชีรงแดงในเดือนมิถุนายนคศ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม เมื่อกลุ่มลามงตานครองจำนาจำจานก็เข้าสู่สมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวภายใต้การนำของมักซิมิเลียงรอแบสปีแยร์รัฐธรรมนูญถูกระงับใช้คณะกรรมาธิการความปลอดภัยส่วนรวมกลายเป็นองค์กรที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ซึ่งในสมัยดังกล่าวผู้ถูกกล่าวหาหรือต้องสงสัยว่าต่อต้านการปฏิวัติจะถูกจับกุมขึ้นศาลอาญาปฏิวัติและถูกจำคุกหรือถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยเครื่องกิโยตินอตลอด ระยะเวลาหนึ่งปีเศษที่รอแบสปีแยร์ครองอำนาจมีผู้ถูกประหารชีวิตกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน รายในกรุงปารีสและต่างจังหวัดจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าปฏิกิริยาเดือนอแนมีดอที่นักการเมืองรวมหัวกันออกมติปลดรอแบสปีแยร์กลางสภาและออกมติให้จับกุมรอแบสปีแยร์และพวกถือเป็นสิ้นจุดสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัว หลังจากนั้นสภาก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คศหนึ่งเจ็ดเก้าห้า ซึ่งแบ่งแยกอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการออกจากกันฝ่ายบริหารมีชื่อว่าคณะดีแรกตัวแม้ว่าคณะดีแรกตัวประสบความสำเร็จทางทหารแต่ต้นทุนสงครามก็ได้นำไปสู่ความซบเซาทางเศรษฐกิจและความแตกแยกภายในประเทศและแล้วคณะดีแรกตัวก็ถูกรัฐประหารโดยนายพลโปเลียนซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดสิ้นสุดของการปฏิวัติฝรั่งเศส มูลเหตุของการปฏิวัติฝรั่งเศสมีความซับซ้อนและยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์นักประวัติศาสตร์ชี้ไปที่เหตุการณ์และปัจจัยภายในต่างๆของระบอบเก่าจำนวนหนึ่งว่าเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การปฏิวัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยทางเศรษฐกิจรวมถึงความหิวโหยและทุพโภชนาการในประชากรกลุ่มที่ยากแค้นที่สุดอันเนื่องมาจากราคาขนมปังที่สูงขึ้นหลังจากการเก็บเกี่ยวธัญพืชที่ให้ผลไล่ดีหลายปีติดต่อกันซึ่งบางส่วนเกิดจากสภาพอากาศผิดปกติจากสภาพความหนาวเย็นผิดฤดูซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากกิจกรรมของภูเขาไฟที่ลากีและกริม สวอตใน หนึ่งเจ็ดแปดสามถึงหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ประกอบกับราคาอาหารที่สูงขึ้น และระบบการขนส่งที่ไม่เพียงพอซึ่งขัดขวางการส่งสินค้าอาหารปริมาณมาก จากพื้นที่ชนบท ไปยังศูนย์กลางประชากรขนาดใหญ่ปัจจัยเหล่านี้มีส่วนทำให้สังคมฝรั่งเศส ขาดเสถียรภาพในช่วงก่อนการปฏิวัติอย่างยิ่ง สาเหตุอีกประการหนึ่งคือภาวะใกล้จะล้มละลายของรัฐบาลจากค่าใช้จ่ายในสงครามที่ฝรั่งเศส เข้าร่วมรบจำนวนมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามเจ็ดปีและสงครามปฏิวัติอเมริกาสงครามใหญ่เหล่านี้ก่อหนี้จำนวนมหาศาลให้แก่รัฐบาลฝรั่งเศสซึ่งสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายและงอจากการสูญเสียการครอบครองงอพื้นที่อาณานิคมของฝรั่งเศสในทวีปอเมริกาเหนือและการครอบงำทางพาณิชย์ของบริเตนใหญ่ที่เพิ่มขึ้น ทั้งระบบการเงิน ที่ไม่มีประสิทธิภาพ และล้าสมัยของฝรั่งเศสก็ไม่สามารถจัดการกับหนี้สาธารณะได้ทางรัฐบาลพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ทางการเงินด้วยการเก็บ ภาษีเพิ่มแต่ลักษณะการเก็บภาษีเป็นแบบถดถอยกล่าวคือยิ่งมีรายได้มากภาระการจ่ายภาษียิ่งลดลงวิธีการเก็บภาษีดังกล่าว นอกจากจะล้าสมัยแล้ว ยังทวีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมเพิ่มขึ้นออกไปอีกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการคลังเช่นนี้กษัตริย์ฝรั่งเศสจึงทรงเรียกประชุมสภาฐานันดรขึ้นตามคำแนะนำของสภาพิชนในปี หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด การทลายคุกบัสตีพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ได้รับแรงกดดันอีกครั้งจากพระนางมารีอองตัวแนต ผู้เป็นมเหสี และเขาแห่งอาตัวผู้เป็นอนุชา ต่อมาคือพระเจ้าชาลที่สิบ พระเจ้าหลุยจ้างกองทหารต่างชาติเข้ามาประจำการในกรุงปารีส และพระราชวังแวร์ซาย นอกจากนี้พระเจ้าหลุยยังทรงปลดชักแนแกผู้เป็นดั่งสัญลักษณ์ของฐานันดรที่สามลงจากตำแหน่งอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งเจ็ดแปดเก้า กองทัพหลวงฝรั่งเศส มีทหารรับจ้างต่างชาติอย่างสวิส และเยอรมันประจำการอยู่ในสัดส่วน ที่ไม่น้อยเลย เนื่องจากราชสำนักมองว่าทหารต่างชาติสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าทหารฝรั่งเศส ในการลงมือกับคนชาติเดียวกันในเดือนกรกฎาคม หนึ่งเจ็ดแปดเก้า คาดว่าทหารต่างชาติที่ตรึงกำลังในปารีสและแวร์ซายนี้มีจำนวนถึง สองหมื่นห้าพัน นายข่าวการปลดแนแก่สะพัดทั่วกรุงปารีส ในบ่ายวันที่ สิบสอง กรกฎาคมชาวปารีสรู้สึกเดือดดาล มองว่านี่คือการก่อรัฐประหารเงียบโดยกลุ่มอำนาจเก่า นอกจากนี้การที่ทหารหลวง ตรึงกำลังในหลายจุดทั้งที่วังแวร์ซาย ลานชองเดอมาสและแซงเดนีทำให้ประชาชนมองว่าพระเจ้าหลุยส์คิดจะใช้กำลังทหารล้มล้างสภาร่าง รัฐธรรมนูญแห่งชาติประชาชนชาวปารีสนับหมื่นออกมาชุมนุมกันที่ลานหน้าพระราชวังหลวงนักสื่อสารมวลชนกามีเดมูแลงประกาศว่าราษฎรทั้งหลายจะมัวเสียเวลาไม่ได้อีกแล้วสำหรับผู้รักชาติการปลดแนแกมันก็คือเสียงระฆังลางร้ายของวันเซนบาโทโลมิวนี่เอง คืนนี้ทหารสวิสและเยอรมันทั้งหมด จะเคลื่อนพลออกจากลานชองเดอมาสมาฆ่าพวกเราตายหมด ทางรอดเดียวที่เหลืออยู่คือจับอาวุธ เช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมชาวเมืองปารีสบุกเข้าไปยังออแตเดงวาลีคลังแสงของกองทัพ และยึดปืนยาวราว สามหมื่น กระบอกแต่ไม่มีกระสุนและดินปืนผู้ดูแลออแตลเดแซงวาลีสั่งให้ขนดินปืน สองร้อยห้าสิบ ถังไปเก็บไว้ที่คุกบัสตีไม่กี่วันก่อนหน้านั้นแล้วชาวเมืองจึงพากันไปชุมนุมรอบคุกบัสตีในช่วงสายพวกเขายื่นคำขาดให้คุกยอมจำนนให้คุกรื้อถอนปืนใหญ่บนกำแพงและมอบอาวุธและดินปืนทั้งหมดแก่กองกำลังประชาชนเกิดการปะทะกันด้วยอาวุธจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็สามารถปลดสะพานข้ามคูลงมาได้ประชาชน จึงกรูเข้าไปในคุกเพื่อเอาอาวุธและดิน นอปืนและพากันกลับไปตั้งมั่นที่ออแตลเดแซงวาลีกองทหารต่างชาติซึ่งตรึงกำลังที่ชองเดอมาส ไม่ได้เข้าแทรกแซงแต่ประการใดเลยผลของการปฏิวัติในช่วงต้นประกาศสิทธิมนุษยชน และพลเมือง ประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมืองเป็นคำประกาศที่ปูทางไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญได้รับแรงบันดาลใจมาจากปรัชญาในยุคเรืองปัญญาและคำประกาศนี้ได้แบบอย่างจากรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกาคำประกาศนี้ผ่านการพิจารณาของสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หนึ่งเจ็ดแปดเก้า มีเนื้อหาหลักแสดงถึงหลักการพื้นฐานของการปฏิวัติภายใต้คำขวัญที่ว่าเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพในขณะนั้นมีข่าวลือในหมู่ประชาชนว่าจะมีการยึดอำนาจคืนของฝ่ายนิยมระบอบเก่าเมื่อชาวปารีสรู้ข่าวก็มีการตื่นตัวกันขนาดใหญ่ ดังนั้นประชาชนชาวปารีสซึ่งส่วนมากเป็นผู้หญิงได้เดินขบวนไปยังพระราชวังแวร์ซาย และเชิญพระเจ้าหลุยส์พร้อมทั้งราชวงศ์มาประทับในกรุงปารีส ในวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมปีเดียวกันโดยมีสมาชิกสภาร่างธรรมนูญที่อนุรักษ์นิยมตามเสด็จกลับกรุงปารีสด้วยสำหรับสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติในขณะนั้นประกอบด้วยสมาชิกที่หัวก้าวหน้าเป็นส่วนมากแต่มีภารกิจสำคัญอันดับแรกของสภาคือการดำรงสถาบันกษัตริย์ไว้ ดังนั้นจึงยังไม่มีการโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ในขณะนั้นการเลิกระบบเจ้าขุนมูลนาย ปลายเดือนกรกฎาคม หนึ่งเจ็ดแปดเก้า มีรายงานว่าชาวไร่ผู้ก่อจลาจลกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงปารีสจากทั่วทุกทิศของประเทศ สภาจึงตัดสินใจที่จะปฏิรูปโครงสร้างทางสังคมเสียใหม่ เพื่อหวังลดอุณหภูมิทางการเมือง และจะนำไปสู่การปรองดองค์ในคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเจ็ดแปดเก้า สภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติได้มีมติล้มเลิกระบบเจ้าขุนมูลนายทั้งปวงประชาชนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันและยกเลิกเอกสิทธิ์ได้รับการงดเว้นภาษีของนักบวชรวมทั้งให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมในการประกอบอาชีพนักประวัติศาสตร์ฟรองซัวฟูเรระบุต่อเหตุการณ์นี้ไว้ว่า สังคมแบบเจ้าขุนมูลนายตั้งแต่บนสุดจนถึงล่างสุดถูกพวกเขาทำลายไปพร้อมอภิสิทธิ์และโครงสร้างที่ว่าคนต้องมีสังกัดพวกเขาแทนที ณโครงสร้างเหล่านี้ด้วยสิ่งที่ใหม่กว่านั่นคือความเป็นปัจเจกบุคคลมีเสรีที่จะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ดังนั้นสิ่งที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติในช่วงแรกคือความเชื่อแบบปัจเจกนิยมจากระดับรากฐาน เขตการปกครองของสภาอำมาตย์ทั้ง สิบสาม แห่งทั่วประเทศถูกระงับในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเจ็ดแปดเก้า และล้มเลิกอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายน หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ สถาบันเสาหลักแบบเก่าถูกโค่นล้มลงทั้งหมด อาการปฏิรูปที่สำคัญรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของฝรั่งเศส มีผลบังคับใช้เมื่อปลายปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ตำแหน่งต่างๆในราชการไม่สามารถตกทอดไปยัดงอลูกหลานยุบมณฑลต่างๆแบ่งประเทศออกเป็น แปดสิบสาม จังหวัด ก่อตั้งศาลประชาชนปฏิรูปกฎหมายฝรั่งเศสการเวนคืนที่ธรณีสงฆ์แล้ว นำมาค้ำประกันพันธบัตรที่ออกเพื่อระดมทุนจากประชาชนมาแก้ไขปัญหาหนี้ของประเทศการปฏิรูปสถานะของนักบวช นอกจากที่ธรณีสงฆ์จะถูกเวนคืนแล้ว การปกครองคริสตจักรในประเทศฝรั่งเศส ก็ยังถูกเปลี่ยนแปลงตามกฎหมายการปกครองคริสตจักรฉบับใหม่ที่ออกเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ โดยใช้การปกครองประเทศเป็นแม่แบบคือกำหนดจำนวนมุขนายกไว้มุขมณฑลละหนึ่งท่านและให้เมืองใหญ่แต่ละเมืองมีอัครมุขนายกหนึ่งท่านโดยมุขนายกและอัครมุขนายกแต่ละท่านจะถูกเลือกโดยสมัชชาแห่งชาติ และได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลนอกจากนี้ผู้ที่จะมาเป็นนักบวช ในทุกระดับจะต้องสาบานตนว่าจะจงรักภักดีต่อประเทศอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากวิกิพีเดีย ดอท คอม และขอขอ อบคุระที่รับชมและกดติดตามกันนะครับ